ยแท้ เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้ เพราะเพื่อไทยทำได้ ทำให้ไทยยิ่งใหญ่
สวัสดีครับ
เลือกพรรคเพื่อไทยสร้าง
ขอเสียงให้กับคนรักพรรคเพื่อไทยหน่อยครับผม ขอเสียงให้กับคนรักอาจารย์เชนเบอร์ 9จากพรรคเพื่อไทยหน่อยครับ สุดท้ายครับขอเสียงให้กับคนรักภูร์ผา ไทยแท้เบอร์ 12หน่อยครับผม วันนี้ครับวันนี้ พรรคเพื่อไทยเรามีนโยบายดีๆมากมายมามอบให้กับพี่น้องประชาชนแน่นอนครับผม วันนี้ผมจะมาขอพูดเรื่องเกี่ยวกับนโยบาย2ตัวครับ นโยบายตัวแรกครับจะเป็นนโยบายที่เกี่ยวกับการ ทำให้เราเนี่ยมีค่าครองชีพที่ต่ำลง มีเงินเก็บมีเงินออมได้มากขึ้นครับ นโยบายตัวแรกรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายมีใครอยากได้ไหม วันนี้นะครับผมตั้งแต่ผมเริ่มทำงานมาอยู่ในพื้นที่ครับพี่น้องครับ มีคนบอกว่าผมหน้าย่นแล้วครับผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นคำชมหรือเป็นคำว่านะครับแต่วันนี้ครับ ผมบอกตั้งแต่วันแรกแล้วครับว่าผมจะเข้าไปทำงานให้กับพี่น้องประชาชนเข้าไปทำงาน แล้วก็ทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชอบไหมครับแบบนี้ รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายของเรานะครับผมวันนี้ครับมีเด็กนักเรียน มีผู้ใหญ่หลายคนมาพูดกับผมครับว่า เขาเนี่ยเดินทางเข้ามาในเมืองแต่ละทีเนี่ย เด็กนักเรียนเองเข้ามาเรียนหนังสือ คนทำงานเองเข้ามาทำงาน คนแก่เองเนี่ยเข้ามาดูแลสุขภาพเข้ามาหาโรงพยาบาลในเมืองนะครับผม ต้องใช้เงินประมาณ200 บาทต่อวันครับในการที่จะใช้รถไฟฟ้าเดินทางเข้ามาในเมือง ผมถามว่าวันนี้ครับ200 บาทต่อวัน 1,000 บาทต่ออาทิตย์ 4,000 บาทต่อเดือน พี่น้องว่ามันแพงไปไหมครับ มันแพงมากเลยนะครับ 4,000 บาทเนี่ยแต่วันนี้ครับถ้ากาพรรคเพื่อไทยเบอร์ 9พี่น้องครับ ลดลงไปเหลือ800 บาทเอาไหมครับ รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายจะทำให้พ่อแม่พี่น้องมีเงินเก็บเดือนละ 3,200 บาทแน่นอนครับ วันนี้ครับเรากาพรรคเพื่อไทย ผมมั่นใจว่าเพื่อไทยทำได้ครับผม นโยบายตัวที่2ที่ผมกำลังจะพูดถึง ต้องบอกงี้ครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ต้องตอบผมตรงๆนะเดี๋ยวผมถามไป ในที่นี้ครับในที่นี้ทั้งหมดทั้งมวลเลย มีใครชอบเล่นหวยไหมครับ ผมเองเนี่ยก็เป็นคนชอบเสี่ยงดวงชอบเล่นหวยเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วผมมั่นใจว่าพ่อแม่พี่น้องในที่นี้น่าจะเหมือนผม คือ ถูกหวยกินถูกต้องไหมครับ วันนี้ครับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยบอกว่า นโยบายหวยเกษียณ ถ้าท่านเลือกพรรคเพื่อไทยเข้าไปแล้ว ท่านจะไม่มีวันถูกหวยกินอีกเลยครับเอาไหม เงินของเราในการซื้อหวยนะครับจะถูกปรับเปลี่ยนไปเป็นเงินออมครับผม เราจะมีเงินออมหลังจากที่เราอายุ60ปีแล้วเราจะสามารถไปใช้เงินแบบที่เราอยากจะใช้ได้ครับผม มันจะดีกว่าไหมครับถ้าเราอายุ60แล้วเราไม่ต้องไปยืมเงินลูกไม่ต้องไปใช้เงินหลานเราใช้เงินตัวเองในสิ่งที่เราอยากทำได้อยากได้ไหมครับ มันจะดีกว่าไหมครับถ้าเราสามารถเปลี่ยนเงินซื้อหวยเนี่ยให้มาเป็นเงินออมเราได้ดีกว่าไหมครับ เพราะฉะนั้นครับพรรคเพื่อไทยเบอร์9นโยบายหวยเกษียณผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้องอยากได้กันแน่นอนอยากได้ไหมครับผม โอเคครับผม2นโยบายตัวนี้จะทำให้พ่อแม่พี่น้องในที่นี้สามารถกลับบ้านไปแล้วตบกระเป๋าตัวเองดังๆแล้วบอกว่าทำไมกระเป๋าตังค์ตัวเองแน่นจังอยากได้ไหมครับ นี่ครับผมฝากไว้นะครับผม วันที่8กุมภาพันธ์ครับวันที่8กุมภาพันธ์นี้เข้าไปกาพรรคเพื่อไทยกันให้ถล่มทลายนะครับผมพรรคเพื่อไทยเบอร์อะไรตอบผมให้ดังๆทีครับ แล้วภูร์ผา ไทยแท้เบอร์อะไรครับ ไม่ได้ยินเลยครับขออีกทีได้ไหมครับ ผมฝากพรรคเพื่อไทยเบอร์9และภูร์ผา ไทยแท้เบอร์12ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณครับ
เพื่อไทยทำได้เร่งลดค่าไฟต้นทุนรถไฟอุ่นใจ
ขอเสียงเฮดังๆให้แฟนคลับเบอร์ 12 หน่อยเล ย
คนจนต้องหายไปคนไทย
ภูร์ผา ไทยแท้ครับเบอร์ 12 โอ้แฟนคลับเยอะเลย